สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Choroscope ค่ะ ก็หัวข้อในวันนี้นะคะก็คือ เขาชอบเราเหมือนกันไหมหรือว่าเราคิดไปเองนะคะ สืบเนื่องมาจากรอบก่อนเนาะ ที่ดูในเรื่องของคนโสดไปนะคะ มีกองหนึ่งพูดถึงเรื่อง คนโสดที่ มีคนที่ชอบนะคะ ก็เลยคิดว่าแบบว่า น่าจะมีคนโสดหลายคนแหละที่มีคนที่ชอบ แล้วก็อยากรู้ว่าเขาชอบเราเหมือนกันไหม อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในกล่องนะคะ ว่าแต่ละกองจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ สำหรับ เพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ Page of Cups ค่ะ สับไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ ใบแรกที่ได้ Justice Queen of Wands นะคะ The Fool Wheel of Fortune แล้วก็ Four of Wands ค่ะ เอ่อ หัวข้อของเรานะคะก็คือว่า เขาชอบเราเหมือนกันไหม หรือว่าเราคิดไปเอง <laughs> สำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ชอบเราเหมือนกันไหม เอ่อ โชว์มองว่า เดี๋ยวนะ อธิบายก่อนละกัน คนที่คุณชอบนะคะ ลักษณะของคนที่คุณชอบเนี่ย เหมือนเขาจะเป็นคน ดูเป็นคนเก่งในสายตาคุณ ดูแบบทำงานเก่ง บุคลิกคล่องแคล่วนะคะ ชอบทำนู่นทำนี่ บางทีคนที่คุณชอบนะคะ อาจจะ มีตำแหน่งที่สูง มีตำแหน่งเป็นในระดับหัวหน้า อะไรแบบนี้ หรือไม่เขาก็ต้องมีบุคลิกที่ดูเป็น เป็นผู้นำได้ ดูกินง่ายอยู่ง่าย เป็นคนสบายๆนะคะ ค่อนข้าง ดูจะชอบทำอะไรด้วยตัวเอง ดูเหมือนไม่ค่อยพึ่งใครเท่าไหร่ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีความ ยุติธรรม พื้นฐานเขาดู ดูเป็นคนที่แบบมีความซื่อสัตย์ความยุติธรรมนะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่ไพ่บอกมาเนาะ ค่อนข้างชัดอยู่นะคะกองนี้ ไปแอบชอบใครคะเนี่ย ทีนี้ไพ่ขึ้นอีกสองใบเนาะ ขึ้น Wheel of Fortune กับ Four of Wands คือปกติอะไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยมันจะแปลค่อนข้างยากนะคะ มันไม่ได้เป็นไพ่ที่มีความหมายในด้านลบหรือด้านบวกโดยเฉพาะ มันจะต้องดูไพ่รอบข้างว่าขึ้นอะไรบ้าง ทีนี้พอคำถามหัวข้อเราวันนี้คือเขาชอบเราเหมือนกันไหมหรือเราคิดไปเองนะ Wheel of Fortune มาประกบกับ Four of Wands นะคะ คุณเห็นคนสองคนตรงนี้ไหมคะ เขาดูเหมือนกำลังเฉลิมฉลองอยู่เนาะ ดูแบบ ดูมีความสุขนะคะ โชขอแปลว่า เขาก็ชอบคุณเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ย เขาชอบแบบไหนเนี่ย อันเนี้ยไพ่ไม่ได้บอกนะคะ เอ่อ ชอบเท่ากับที่คุณชอบเขาไหม ไพ่ก็ไม่ได้บอกนะคะ อันนี้อาจจะต้องเป็นแต่ละบุคคลเนาะ จะอยากให้คุณลองไปพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าคนที่คุณชอบเนี่ย เขาชอบคุณแหละนะคะ ความรู้สึกเขาเป็นบวก ชอบแต่ว่าไม่รู้ชอบเท่าที่คุณชอบเขาไหมอะนะคะ อืม เอาจริงๆอะชมมองว่า เขาค่อนข้างชอบเลยนะ ค่อนข้างชอบคุณ ถ้าคุณเป็นคนโสดที่ดูอยากมีแฟนชอบคนนี้มากอะไรเงี้ย ลอง ลองเข้าไปดูนะคะ โชว์ว่ามีแนวโน้มที่ถ้าคุณเข้าไปสานความสัมพันธ์ เข้าไปพูดคุยกับเขาเนี่ย เออ มันดูมีแนวโน้มที่ ที่เขาอาจจะตอบตก อาจจะตอบตกลงเป็นแฟนนะ ต่อไปก็จะไม่โสดแล้วนะ นะคะ อืม เห็นประมาณนี้กองนี้แบบค่อนข้างชัดเลยอะ กองที่หนึ่งเนี่ย ชัดเลย อ๋อ แจ้งก่อนนะคะ ลักษณะคนที่คุณชอบกับลักษณะคุณอะ มัน มันสลับกันได้นะคะ อืม อาจจะแบบลักษณะตรงเนี้ยที่โชว์อธิบายไปก่อนหน้านี้อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ มันสลับได้นิดนึง แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นอะชอบแหละ เขาชอบคุณเหมือนกันนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับกองที่หนึ่ง ไม่มีอะไรแล้วอะ ไม่เห็นอะไรละ ได้เท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะลองเข้าไปพูดคุยกับเขาให้มากขึ้นนะคะ จะหวังว่าคุณจะสมหวังในความรักครั้งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกองที่สองนะคะ Page of Star นะคะ หรือว่า Page of Pentacles ค่ะ สับไพ่ไปแล้วนะคะ ใบแรกที่ได้คือ Queen of Cups The High Priestess Ten of Star Three of Star แล้วก็ Nine of Cups ขอจัดไพ่นิดนึงนะคะ โห กองที่สองนะคะ หัวข้อก็คือเขาชอบเราเหมือนกันไหมหรือเราคิดไปเอง อืม กองนี้ยากอะ พอมี The High Priestess ขึ้นมาเนี่ย ความหมายมันหลากหลายมากเลยค่ะ มันแปลได้หลายอย่าง เอามาดูคนที่คุณชอบก่อน เขาเป็นคนเนียบไหมคะ เหมือนจะเป็นคนเนียบ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบ หล่อมาเชียร์ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะแบบเดินสวยดอกไม้บานมาเชียร์แบบนั้นเลยอะเหมือนมีสวนดอกไม้ พุ่งขึ้นมาเลย แล้วก็ เอ่อไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ เขาค่อนข้างที่จะดูแล เหมือนรักสวยรักงาม ดูแลตัวเอง แต่งตัวค่อนข้างดีนะคะ จะไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองโทรมหรอก เป็นคนมีเสน่ห์ด้วย มีคนมาชอบเขาเยอะ อืม อืม ทีเนี้ย เอ่อ เขาเป็นคนที่อารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลงไหมคะ มีความขึ้นขึ้นลงลงอะ อารมณ์เขาจะสวิงหน่อย บางทีแบบคุยคุยอยู่อาจจะแบบ สนุกตลกกันอยู่ดีๆ แต่ว่าถ้าพูดผิด ไม่เข้าหูเขาเขาอาจจะหันมาแบบ ดุขึ้นมาทันทีแบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยได้นะ ดูเป็นคนอารมณ์ขึ้นลงอยู่นะคะ เอ่อ หัวข้อก็คือเขาชอบเราเหมือนกันไหมหรือเราคิดไปเอง ยังไงดี โชว์ทายไว้สองอย่างละกันนะคะ เพราะว่า The High Priestess เนี่ยเขาเป็น ได้สองแบบนะคะ เอ่อ พื้นฐานคนที่คุณชอบอะค่ะ เขาอาจจะ ตอนนี้เขามีความปิดกั้นตัวเองอยู่ พื้นฐานหน้าที่การงานการเงินอะไรเขาดีอะค่ะ เขาอาจจะมีการปิดกั้นตัวเอง ไม่ได้เปิดเผยขนาดนั้น เห็นเขาแบบ ดู เขาเรียกว่าอะไรอะ คุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ลึกๆแล้วเขา ปิดกั้นตัวเองอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรส่วนใหญ่คนที่รู้จักกันก็อาจจะรู้จักกันแค่ภายนอกผิวเผินแต่ลึกๆแล้วเขาไม่เคยได้แสดงออกตัวตนให้ใครได้เห็น นะคะ ถ้าอยากรู้จักเขามากขึ้นน่ะ คุณต้องใช้บุคคลที่สาม คุณลองดูคนที่เขาสนิทอ่ะเขาเป็นใครแบบเพื่อนสนิทเขาเป็นใครอะไรเงี้ยเข้าทางเพื่อน นะคะแบบอืมเนียนๆเข้าทางเพื่อนอ่ะ ชมว่า มีสิทธิ์ ที่จะได้คุยกับเขามากขึ้นแต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วอะความรู้สึกของคนคนนี้เขาค่อนข้าง มันขมุกขมัวมันไม่ได้แบบว่า บอกว่าชอบหรือไม่ชอบนะคะมันดูเขา อาจจะไม่ได้อยากให้รู้อาจจะรู้สึกเฉยๆหรืออะไรแบบเนี้ย ก็สามารถเป็นได้ ดูมีความลับอะ ดูไม่ได้เปิดตัวเองเปิดใจขนาดนั้น ไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้เจออะไรมาหรือเปล่าอาจจะผิดหวังในความรักมาหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขามีความสุขกับชีวิตดี ก็เลยเหมือน ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไรนี่นะคะก็ ก็เลยอาจจะแบบเออมีการปิดกั้นเกี่ยวกับเรื่องความรักเอาไว้อะไรแบบเนี้ย นะคะอันนี้คือ choice ที่หนึ่งเนาะ choice ที่สองเนี่ย คุณคนที่คุณชอบอ่ะเขาอาจจะมีเรื่องที่ ปกปิดไว้ เช่นเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว อาจจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แบบนี้ค่ะ อืมคุณลอง ไปสืบดูก่อนนะ ว่าเขายังโสดไหมถ้าเขาโสดโจก็เชียร์ให้คุณแบบ ลองเข้าทางบุคคลที่สามนะคะแต่ในบางคนน่ะเขาอาจจะไม่ได้โสดเขาอาจจะมีแฟนอยู่หรืออาจจะแอบชอบใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็ลอง ลองสืบสืบดูแล้วกันนะคะเพราะว่า The High Priestess นี่แบบถ้าขึ้นมานี่แปลค่อนข้างยากเหมือนกัน อืม เขาเป็นคนมีเสน่ห์อะ ไม่แน่อาจจะแบบ ฉันไม่รู้ว่า ความรู้สึกชัวร์นะ ชัวเทไปที่เขามีแฟนแล้ว อาจจะไม่ได้คบกันเปิดเผยอาจจะมีคนคุยหรืออะไรไม่รู้อะมันดูมีความลับ นะคะก็ ลองดูแล้วกันนะคะว่าลองไปสืบดูอะชัวว่า นั่นแหละสืบดูจากคนบุคคลที่สามนะคะคนรอบตัวเขาหรืออะไรแบบเนี้ยชัวว่าคุณน่าจะได้คำตอบว่าสรุปแล้วเขาโสดหรือไม่โสดชอบคนแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็ ค่อย มาลองดูนะคะว่าจะ เข้าไปสานสัมพันธ์กับเขาไหมเพราะว่าหน้าไพ่อะไม่ได้บอกหรอกว่าเขาคิดยังไงนะคะ มันดูเป็นความลับอะ อืม เห็นประมาณเท่านี้นะคะ กองที่สองก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ลองไปสืบดูแล้วกัน หวังว่าจะได้คำตอบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ กองที่สามนะคะ Page of Wands ค่ะ สับให้ไปแล้วนะคะ ได้ Five of Cups The Magician Nine of Cups Three of Cups แล้วก็ Nine of Star นะคะ เอ่อ Nine of Star ก็คือ Nine of Pentacles นะคะ กองที่สาม หัวข้อคือเขาชอบเราเหมือนกันไหม หรือเราคิดไปเอง คนที่คุณชอบอะค่ะ เขาดูเป็นคนเก่งเนาะ ดูเป็นคนเก่ง มีเสน่ห์ เป็นคนฉลาด อาจจะแบบถามอะไรก็ตอบได้ ชอบหาความรู้ อืม เขาเป็นคนมีเสน่ห์มาก มีเพื่อนเยอะ อาจบางคนอาจจะชอบเข้าสังคม เขาเจ้าชู้อ่ะ เออ เหมือนจะเจ้าชู้นะ เหมือนจะเจ้าชู้นิดนึงอะค่ะ แล้วก็ดูเป็นคนที่มีความแบบ เห็นเขาดูเข้าสังคมเก่ง มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนหลายล้อมขนาดนั้นนะ แต่ว่าลึกๆแล้วบางทีเขาก็เป็นแบบคิดไปเองนะคะ เป็นคนคิดไปเอง เหมือนอาจจะเป็นคนคิดลบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย คิดลบไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม แต่คำว่าเจ้าชู้มันขึ้นมาเลยอะ <laughs> ไม่รู้นะคะ แต่ว่าในบางคนเนาะ อืม แต่ว่าไพ่เจ้าชู้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ คือพอเป็น Nine of Cups กับ Nine of Star หรือว่า Nine of Pentacles ขึ้นมาคู่กันอย่างเงี้ย โชรู้สึกว่าเขาดูเป็นคนโสดอะ คือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้มีการตกลงเป็นแฟนกับใครอะนะคะ คนที่คุณชอบอะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้ว เขาก็ คืออันนี้ชมไม่รู้นะ แต่ชมรู้สึกว่าเขาดูเดทไปเรื่อยอะ ดูคบกับคนนั้น มันไม่ใช่คบด้วย แต่มันเป็นการแบบ คุยกับคนนั้น คุยกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เชิงแฟนอะ อืม แต่ว่าไม่ได้คบใครเป็นกิจลักษณะนะคะ ชมถึงบอกว่ามันดูแบบมีความเจ้าชู้ แล้วก็โสด อืม เหมือนเป็นคนโสด ก็ ประมาณเท่านี้นะคะ เห็นเท่านี้บุคลิกคนที่คุณชอบเนาะ ถามว่าเขาชอบคุณบ้างไหม เขาก็ชอบคุณนะ อืม กองนี้ก็ ก็ถือว่าชัดนะคะ ว่าเขาก็ชอบคุณ แต่ว่าพอมันมีคำว่าเจ้าชู้เข้ามาเนี่ย อืม คุณอาจจะต้องไปดูอะว่าเขาชอบคุณเพราะคุณ หรือเขาชอบคุณเพราะ เพราะเขาชอบคุยกับคนไปเรื่อยอะ ก็ต้องระวังนะคะ สำหรับคนโสดเนาะ อันนี้ชมไม่มั่นใจ แต่ว่าพอไพ่ ขึ้นประมาณเนี้ย มันมีความแบบ มันมีการให้ความหวังนิดนึง แล้วก็ดูเป็น เหมือนไม่จริงจังเท่าไหร่ เปิดเพิ่มแล้วกันนะ อึดอัดอ่ะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ มือโดนกล้องสั่นเลย อ่า เปิดเพิ่ม เปิดเพิ่ม ขออีกสักหนึ่งใบอะ ว่าแบบ ว่ายังไงอะ เขาจริงจังไหมล่ะ คือ ชอบเราแบบจริงจังไหม ได้แนวฟอนส์นะคะ ได้อัศวินถือไม้มาแทน ซึ่ง อัศวินถือไม้เกี่ยวอะไร หรือมาอธิบายว่าเขาเป็นคนแบบไหน ก็ไม่นะ อืม ไม่ได้ตอบอะ ไพ่ไม่ได้ตอบขนาดนั้นว่าเออแบบ เขามาเข้ามาให้ความหวังเฉยๆหรือว่ายังไงนะคะ เหมือนมา ขอโทษค่ะ น้องแมววิ่ง เอ่อ เหมือนมาเพื่อคือไอ้แนวฟอนต์นะคะตกขอบไหม ไว้นี่ก็ได้ อืม เหมือนมา เหมือนไพ่ออกมา เพื่อจะบอกว่าเขาไม่เจ้าชู้หรอ จริงๆอ่ะอัศวินถือไม้เขาไม่เจ้าชู้นะ เออ หรือจะมาบอกว่าเออจริงๆเขาไม่ได้เจ้าชู้นะ เขาแค่เป็นคนเพื่อนเยอะ ดูเหมือนคนเจ้าชู้เฉยๆ แต่จริงๆเขาไม่ได้เจ้าชู้ มีสิทธินะ มีสิทธิ์เป็นไปได้ คือ Nine of Wands เนี่ย เขาเป็นคนที่ เพื่อนเยอะอะเพราะเขาเป็นคนมีเสน่ห์คนชอบคนชอบเขาเยอะ แต่เขาไม่ได้ ไม่ได้เจ้าชู้นะคะ โอเคโอเคถ้าขึ้นมาบอกไม่เจ้าชู้ก็ไม่เจ้าชู้อืมเชื่อก็ได้ เพราะตอนแรกแบบเนี่ยสามใบเนี้ยมาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเท่าที่เคยอ่าน เจอนะคะเวลาเขาเรียกอะไรแบบดูส่วนตัวอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเจอทีไร จะเจอคนเจ้าชู้ทุกทีเลย อ่ะแต่ว่าถ้า Nine of Wands ขึ้นมาบอกว่าอ่ะอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้เขาอาจจะเป็นคน มีโปรเจกต์เยอะอะแบบว่า คิดนู่นคิดนี่เยอะหรือไม่อีกทีก็จะเป็นคนที่ เลือกเยอะ นะคะ แบบสเปคสูงอ่ะก็เป็นได้นะสเปคสูงเลยยังโสดอยู่ยังไม่ได้คบกับใครจริงๆไม่ได้เจ้าชู้ นะคะประมาณนี้ชอบคุณไหมถ้าตามหัวข้อเนาะก็ชอบแหละชอบคุณนะคะแต่ว่าก็ไปดูอีกทีนะว่าเขาชอบคุณแบบไหนนะเป็นห่วงอะกองเนี้ยนะคะ ลองดูแล้วกัน ว่า เออแล้วเขาชอบเราเลเวลเดียวกับที่เราชอบเขาไหมนะคะ อืม ไม่โชกำลังคิดว่ากองเนี้ยคุณลอง คือพอมันมี Three of Cups เนี่ยมันดูเป็นการเฉลิมฉลองเนาะ ถ้าถามว่าชอบไหมแปลว่าชอบ ถ้าถามว่าได้คบไหมจะได้คบอะ จะได้แบบคบกันลองลองเข้าไปดูไปไปดูดีๆนะว่าเขาเป็นประมาณไหนแล้วก็ เอ่อมีแนวโน้ม โชว์ให้ละกันว่าถ้าคุณเข้าไปพูดคุยไปทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้เนี่ยมีแนวโน้มที่เขาจะชอบคุณกลับแล้วก็อาจจะได้คบกันนะคะ โอเคส่วนเรื่องส่วนเรื่องเจ้าชู้ไม่เจ้าชู้ไปไปพิสูจน์ดูอีกทีนะคะ โชก็ยังแบบไม่ได้เชื่อไพ่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็นั่นแหละลองลองดูแล้วกันนะคะ วันนี้เห็นเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาดู